นะครับ วุ้นเส้นนะครับ ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะครับ อร่อยจริงๆ นะครับ ใส่น้ำจิ้มอีกนะครับ อร่อยจริงๆ ครับ อร่อยจริงๆ อันนี้ฝีมือของอาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรมเองเลยนะครับ อบวุ้นเส้น อร่อยแล้วครับ เชิญมาชิมได้เลยครับ <laughs> เส้นนุ่มนะครับ เขาเรียกว่าทำบ่อยๆ มันจะอร่อยเองครับ อบวุ้นเส้น จะใช้กุ้งก้ามกราม จะใช้ปูก็ได้ วันนี้ผมใช้หมู ใช้หมูนะครับ หมูสามชั้น อร่อยมาก อย่าลืมนะครับ ของดีของอาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรม ทำบ่อยๆ ก็เก่ง <laughs> ขอบคุณมากครับ